สั่ง สั่งสั่งสอนโยมได้ ไม่ใช่นะโยมพ่อนะตัวเราต้องสั่งสอนตัวเราก่อนเราต้องดูที่ใจเราก่อนถ้าเราเออถ้าเราปฏิบัติได้จริงนี่เราค่อยสั่งสอนโยม
ครับ
เราค่อยบอกโยมบอกอะไรโยมบางคน ตัวเองยังไม่ได้เลยสักอย่างเลย ก็ จะไปเทศบางคนก็เป็นพระนักเทศเทศหาปัจจัยเล่ามาเพื่ออะไร นั่น
เทศตลกตลก
โอ้ คนเรามันศรัทธาญาติโยมเขาก็ชอบแบบนั้น
คนก็เฮกัน
อืมอันนี้ไม่เอาเลย
ครับ
วัดหลวงปู่หวันก็เคยไปอยู่นะ ที่สะพานหินอ่ะไปอยู่
ครับ
ไปจำพรรษาช่วยจำพรรษาบอกโอ้ไม่ไหวอ่ะ พระ แย่งกันเป็นใหญ่พอหลวงปู่หวันมรณภาพพอแย่งกันจะเป็นเจ้าอาวาส บอกว่าเอาแค่หัวโขน เราเป็นพระลูกวัดทำไมเราอยู่ได้พอเราเป็นพอพอพอได้เป็นเจ้าอาวาสปุ๊บเริ่มบ้าอำนาจก็มีมันมันสารพัดอย่างหลวงพ่อเห็นแล้วมันมันมันไม่ใช่ทางของเราไง
ครับ เริ่มจะเก่งตัวแล้วพอเป็นเจ้าอาวาส
นั่นแหละก็เลยบอกน้ำ สำนักสงฆ์ตรงนี้นะ
ครับ
เคยพูดใครอยากเป็นเจ้าวาดมาเลยไม่เคยหวง
ครับ
มันแค่หัวโขนเราไม่ได้ยึดติดอะไรกับพวกนี้
ครับ
เนี่ยโยมพวกกลัวหนีซื้อควายมาถวาย จุดเก้าดอกเด้อ
ปิดหน้าเปิดหน้า
เออเก้าเก้าดอกมันจะได้ดี นี่เขานิมนต์ไปไปพังงาเป็นอาจารย์ตามบท
อืม
ไป แล้วนี่หลวง
ครับ เป็นไรครับผมหมายไว้ หมายไว้
มีแค่นี้ มีหลวงบ้านมีขึ้นมาก็ก็แค่แค่
นี่พ่อหลวงแม่หลวงหมู่สี่
แม่หลวงหมู่สี่
โอ้ยตอนเป็นสาวยังทันแกเลยเนี่ยหลวงหมู่สี่เนี่ย
อันนี้เนาะอันนี้เขายกขึ้นมา
จะถวาย แค่พิธีรีตองเราต้องเห็นหมากไหมง่ายๆไม่หันหน้ามีหลวงไปที่ใจ
เอาเลยนะครับเนาะตั้งนะโมสามจบแล้วกลับมาถวายนะ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมยังพันเต
อิมานิมะยังพันเต
ภัตตา
ภัตตานิ
สัปปะริวารานิ
สัปปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปะริวารานิ
สัปปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรัตตัง
หิตายะ
สุกายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แก่พระภิกษุสงฆ์
แก่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี
กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และบิดามารดา
และบิดามารดา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ที่ล่วงลับไปแล้วเป็นต้น
ที่ล่วงลับไปแล้วเป็นต้น
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ โอ้
โอเค
ประเคนประเคน เจน้อยสวนช้างกับแม่หลวงทองคำ หมู่สี่ ถวายจตุปัจจัย
ถามแล้วเนี่ยผ้าประเคนเนี่ยถ้าอ่านดีๆเนี่ย มันต้องจำเป็นนะครับ อ่านศึกษาของแต่ว่านี่มันใคร